สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy World มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ซึ่งแน่นอนคนเราเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้น ความเสื่อมในร่างกายย่อมเกิดขึ้นนะครับ ไม่นับความเสื่อมที่เกิดจากการที่คุณรับพิษเข้าสู่ร่างกาย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อาทิเช่นนะครับเมื่อคนเราอายุมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสื่อมจากผิวนอกร่างกายนะครับ หรืออวัยวะภายในร่างกายเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดเลย และยังต้องไม่ลืมนะครับว่าสารพิษที่เรารับเข้าสู่ร่างกายจากมลภาวะต่างๆนะครับ จะยิ่งทำให้ไม่ว่าจะเป็นตับไตนะครับ หรือว่าลำไส้ของคุณนะฮะที่ได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายทุกวัน วันนี้นะครับผมมีหนึ่งอย่างจะมาฝากกันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรง เลือดไหลเวียน และที่สำคัญสามารถล้างพิษในเลือดของคุณได้ และจะทำให้ร่างกายของคุณปรับสมดุลได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตับไตหัวใจ หรือแม้กระทั่งหลอดเลือดของคุณเองนะครับ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากกัน แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
คลอโรฟิลล์โมเลกุลชีวภาพสุดพิเศษสำหรับมนุษย์ เป็นคลอโรฟิลล์ชนิดเดียวที่สามารถซึมผ่านผนังหลอดเลือดได้ คลอโรฟิลล์ประกอบไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่สำคัญ อาทิเช่น ยอดอ่อนข้าวบาเล่ หญ้าอัลฟาฟา และใบหม่อน เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ ช่วยดับกลิ่นและขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยเสริมระบบการทำงานของกระเพาะและลำไส้ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดแดง และช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เสริมด้วยรสเปปเปอร์มินต์ทำให้ความรู้สึกสดชื่นในขณะดื่ม คลอโรฟิลล์พลัสถูกสกัดอย่างพิถีพิถัน รับรองคุณภาพด้วยรางวัลโนเบล สาขาการแพทย์ ปีคริสตศักราช 1915 เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ โรคภูมิแพ้ ดื่มคลอโรฟิลล์ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
กลับเข้าสู่รายการ Healthy World มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ ซึ่งแน่นอนผมได้รับเกียรติจาก 2 ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับผม ท่านแรกนะครับ คุณพรเทพมีคล้าย ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพองค์รวม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านที่2นะครับ คุณแก้วค้าขนางเนียมสาขาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ มาร่วมแชร์ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกันนะครับ เรามาพูดคุยกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่า ปัจจุบันนี้คุณแก้วคคนางเนี่ยทำอาชีพอะไรครับผม
ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม ส่วนคุณพี่พรเทพแน่นอนนะครับ เราเคยเจอกันแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุขภาพองค์รวม ซึ่งปัจจุบันก็เป็นวิทยากรให้หลายที่นะครับเราเคยเจอกันที่รายการ
ครับ
Health Plus ด้วยนะฮะ เคยอัดรายการด้วยกันดังนั้นแหมเรื่องสุขภาพนี่เป๊ะแน่นอนเลยทีเดียวเนาะนะครับ มาคุยกับคุณพี่แก้วคคนางนะครับผม ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพอะไรจะมาแชร์กันในวันนี้ครับ
เมื่อก่อนนะคะมีปัญหาสุขภาพเยอะมากก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยทานน้ำ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพนักงานบริษัทซึ่งเราอยู่กับหมกมุ่นอยู่กับเอกสาร
อืม
ตื่นเช้ามาตอกบัตรเข้าทำงานปุ๊บก็ น้ำแก้วเดียวทั้งวันนะคะ
อืม
มันก็เลยมีปัญหาคือในเรื่องของท้องผูก
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นผิวดำมากตอนนั้นมีฉายานามค่ะว่าดำ .com
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทานน้ำไม่ค่อยมีเวลาอืม
ใช่ ผิวแห้งใช่ผิวแห้งแล้วก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันกินแล้วมันติดคอไงเพราะความเคยชินที่ไม่ค่อยได้ทาน
เออ ครับ
แล้วก็เราเป็นคนที่ออกต่างจังหวัดบ่อยอะค่ะพอออกต่างจังหวัดเป็นกิจวัตรเนี่ย
ครับ อืม
เวลานั่งรถไปนานๆใช่ไหมปวดท้องแล้วอั้นไงคะ
อืม
พออั้นปุ๊บเราก็จะไม่ถ่ายเป็นประมาณสัปดาห์หนึ่งจะถ่ายทีรู้สึกว่าเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายเนอะ
โอ้โฮ อันตรายนะเนี่ยเฉียดเป็นมะเร็งลำไส้นะพี่
ใช่เมื่อก่อนไม่ทราบว่ามันอันตรายและอีกเรื่องหนึ่งเป็นไมเกรน
ครับผม ครับ
ไมเกรนนี่ทรมานมากเป็นตลอดเลยค่ะก้มหัวไม่ได้เลยมันเหมือนมีเข็มจิ้มอยู่ในหัวค่ะพอไปตรวจหมอหมอบอกว่ามีไซนัสอาการแบบเริ่มด้วยคือทุกโรคอยู่ในร่างกายเราหมดเลย
อืม อืม ใช่ๆ โอ้โฮศูนย์รวม
ส่วนรวมโรคเลยค่ะ
ครับสาเหตุอย่างแรกเลยที่เท่าที่ฟังก็คงเป็นเรื่องของการทาน
ของน้ำ
น้ำน้อยความเครียดจากการทำงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานหนักด้วยการเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมและที่สำคัญเวลาไปต่างจังหวัดทีห้องนงห้องน้ำไม่ค่อยอยากเข้าเนาะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไม่ผิวพรรณก็ไม่ได้ดำเหมือนที่บอกเลยเป็นดำ .com เลยนะครับ
ใช่ ปัญหาตอนนั้นเราไม่ได้ค่อยใส่ใจดูแลสุขภาพในตอนเป็นวัยรุ่นเนอะพอคนนี้มีคนมาแนะนำนู่นให้กินเราก็กินตามมารยาทค่ะเหมือนเขาว่า
อืม
มันเหมือนมีจริงๆอ่ะเคยทานคลอโรฟิลล์ตัวหนึ่งที่เป็นแบบผงๆอะค่ะเรารู้สึกว่ามันละลายน้ำยากมันต้องรอให้ละลายเราก็รู้สึกว่ากินไปช่วงหนึ่งแล้วเราก็เลิกกิน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ให้มาทานก็คือเป็นน้ำอะค่ะแต่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วมันเหม็นเขียวเราก็ไม่ค่อยทาน
อืม อืม ครับ
แต่สุดท้ายคือมาเจอตัวคลอโรฟิลล์พลัสตัวนี้ค่ะ
อืม
มันบังคับเรากินน้ำไปในตัวเพราะเขาบอกต้องกินผสมน้ำไง
อืม
มันก็เลยทำให้เราทานน้ำไปในตัวด้วยพอเชื่อไหมคะตอนที่กินตอนแรกก็ยังไม่เชื่อนะคะว่ามันเกิดจากคลอโรฟิลล์
ครับ
เพราะเป็นคนที่ถ่ายยากพอถ่ายยากปุ๊บรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราไม่ค่อยสมดุลละพยายามทำยังไงให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายแล้วก็ไม่กินผักอีก
อืม
เป็นคนที่โดนดุที่บ้านค่ะจะดุบอกที่ทำไมไม่ยอมกินผักผักก็หลีกเลี่ยงเนี่ยก็เลยกินคลอโรฟิลล์สดๆเขาแนะนำมาค่ะว่าให้กินสดๆเพียวๆเรากินเข้าไปประมาณ1แก้วเล็กอะค่ะที่เขาบอก30
ครับ
ซีซีอะค่ะก็กินไปประมาณอันนี้ชอบกินเยอะเพราะว่าอันนี้กินง่ายแช่เย็นแล้วกินแบบหอม
อืม
กินประมาณ2แก้วค่ะพอสักพักหนึ่งพอเรานั่งไปช่วงหนึ่งอะค่ะประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งวันอะต้องบอกต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งต้องบอกว่าออกมาพรวด
อืม
ออกแบบเยอะมากค่ะเยอะเยอะต้องบอกว่าเยอะแล้วก็เขียวอือเลย
อืม อืมคือถ่ายสะดวกเลยนะครับ
ถ่ายสะดวกแล้วก็
คือพูดง่ายๆคือเหมือนเขาไปล้างลำไส้อะไรให้เราเลยเนาะ
ใช่ๆแต่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรว่าเอ๊ะทำไมมันถึงถ่ายเยอะขนาดนี้ทุกครั้งที่ตื่นนอนมาทานใช่ไหมคะ
เออ ครับ อืม
พอทานปุ๊บพอเราทานข้าวตามไปมันจะกระตุ้นแล้วมันก็จะถ่ายของมันโดยอัตโนมัติ
อืม
ต้องยอมรับทุกวันนี้ถ่ายทุกวันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องผิวค่ะมันก็เกิดจากการที่ว่าเราเริ่มทานน้ำเยอะแล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆมันก็รู้สึกว่าผิวของเรามันดีขึ้นมันใสขึ้น
ครับ
อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าผิวใสจนคนทักว่าทำไมหน้าใสขึ้นไม่ได้ไปทำ
อืม
baby face นะคะคือตัวการทานน้ำเยอะด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการปวดศีรษะเมื่อก่อนจะใช้ยาบาราแกนที่เขาเรียกอะค่ะ
อื
ต้องบอกเลยปวดปุ๊บต้องกินปั๊บ
ใช่ผมเป็นไมเกรนเหมือนกัน
เหรอคะอุ๊ยแต่ต้องบอกว่าเป็นโรคที่ทรมานมาก
ใช่ ใช่พี่มันแบบจี๊ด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 แบบทรมานมากอะปวดขึ้นตาขึ้นหัวไปหมดเลยอะครับ
อันนี้จี๊ดตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้ายิ่งนอนก็บอกนอนแล้วตื่นแต่หานี่นอนแล้ว
ไม่แล้วมันนอนไม่หลับด้วยประเด็น
มันบีบตัว
เออพลิกหัวพลิกอะไรทีนะทรมานมาก
แต่วันนี้ต้องขอบคุณว่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
มันหายไปโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันหายจากอะไร
อืม
มันเกิดจากอาจจะว่าน้ำบางทีเขาพยายามย้ำว่ากินน้ำเยอะๆ
เออ อืม
แล้วก็เผอิญว่าน้ำที่กินอ่ะจะกินตัวเนี้ยเป็นหลักอะค่ะคลอโรฟิลล์เนี่ยค่ะ
ครับก็ผสมคลอโรฟิลล์กินทั้งวัน
ใช่ค่ะต้องกินทั้งวัน
ทีนี้เราก็เลยรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการท้องผูกนะครับเรื่องของผิวพรรณที่ขาวใสขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของอาการไมเกรนที่ปวดเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างหายไปหมดแล้วนะครับดังนั้นสาเหตุทั้งหมดเนี่ยที่ตัวคลอโรฟิลล์ดูแลโรคเหล่านี้ให้หายให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เป็นเพราะอะไรครับพี่พรเทพ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตตัดคำว่าคลอโรฟิลล์ดูแลโรคก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมันจะคาบเกี่ยวมันจะมาจากปัจจัยเดียวที่เกิดก็คือการขาดน้ำร่างกายขาดน้ำยาวนานต่อเนื่องสะสมมาแล้วคนส่วนใหญ่เป็นกันเยอะนะ
อืม
คือน้ำเนี่ยมันมี2อย่างคือคนกินน้ำถูกกับกินไม่ถูกอย่างเช่นน้ำชากาแฟน้ำชาเขียวน้ำอะไรพวกนี้เราไม่นับเป็นน้ำนะครับ
อืม
น้ำที่แท้จริงคือน้ำเปล่า
อืม
น้ำเปล่านะครับเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเหมือนประเทศอ่ะ ผมจะชอบยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะเหมือนประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยฝนแล้งนานมากเลยดินก็แตกระแหงเนี่ย พืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเพราะว่ามันขาดน้ำพอฝนตกลงมาจมนะครับกรมชลก็ต้องการเขื่อนก็ต้องการประปาก็ต้องการทุกคนต้องการหน่วยงานทุกคนต้องการน้ำหมดเลยใช่ไหมในร่างกายของเราก็เหมือนกันพอเราดื่มน้ำน้อยน้ำทุกส่วนของร่างกายมันก็มีการมีถูกกระจายไปตามที่ต่างๆใช่ไหมโดยเฉพาะสมองเนี่ยต้องใช้เลือดต้องใช้น้ำประมาณ
อืม
90% เลือดต้องใช้น้ำ 92% ตับต้องใช้น้ำ 87% ทุกตัวต้องใช้น้ำหมดเลยมาที่อาการของ โรคที่เป็นแหละนะพอขาดน้ำปั๊บมันก็จะกระทบกระเทือนกันไปทั้งหมดเลยเรื่องปวดหัวเรื่องไมเกรนนี่ยังไม่เล่าเรื่องปวดประจำเดือนใช่ไหมปวดประจำเดือนนี่สาหัสสากรรจ์มากเลยผมไม่เคยเป็นประจำเดือนนะแต่ว่ารู้ว่าคนที่ขาดน้ำนี่ก็จะปวดทรมานมากงั้นทีนี้หลังจากที่คลอโรฟิลล์ผสมน้ำเข้าไปเพราะว่าไม่กิน เพียวๆก็คือส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าให้กินให้ดีต้องผสมน้ำแล้วกินในปริมาณที่มากพอเพราะว่าเราจะมีตัวล้างพิษในเลือด
อืม
ในคลอโรฟิลล์นะ
ครับ
มีตัวลดความเครียดมีทำให้ผิวหนังทำให้คอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยเกิดความ ชุ่มฉ่ำขึ้น
อืม
มีเรื่องของ การกระจายตัวของเม็ดเลือดที่ว่าเลือดเป็นกรดเป็นด่างเหล่านี้มันไปช่วยทั้งระบบเลยนั้นพอช่วยทั้งระบบปรากฏว่าจากการที่เขาเคยขาดน้ำเซลล์ทุกเซลล์มันก็ได้รับน้ำอย่าลืมนะว่าเซลล์ต้องการ3อย่างน้ำอาหารอากาศเซลล์ไม่ต้องการอย่างอื่นนะครับนั้นพอเซลล์ได้เกิดความชุ่มฉ่ำเซลล์ก็ไปซ่อมเซลล์เขาเรียกกระบวนการเซลล์ซ่อมเซลล์
ครับ อืม
ภาษาทางแพทย์เขาเรียก DNA repair ทีนี้พอทำงานได้ปรากฏว่าก็ตอบโจทย์มาในเรื่องของผลที่เซลล์ซ่อมเซลล์แล้วทำให้ร่างกายดีขึ้นเจ้าคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นตัวไปกระตุ้นเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวต้นทางกระตุ้นให้กับเซลล์ทำงานได้อย่างปกติแล้วตั้งแต่เราเด็กๆนะ สมัยที่เราอายุ 13 ถึง 30 ใช่ไหมตอนนั้นเรามีฮอร์โมนพร้อมเรามีทุกอย่างแก้มแดงเป็นลูกมะปรางใช่ไหมครับแต่พอหลังจากอายุ 30 ขึ้นไปแล้วเนี่ยฮอร์โมนเหล่านี้มันก็น้อยลงนะครับถูกสร้างน้อยลงต่อมต่างๆต่อมไร้ท่อที่เคยสร้างฮอร์โมนเยอะแยะเนี่ยก็สร้างน้อยลงมันก็เลยไม่พอพอไม่พอมันก็เลยแย่งกันแนะนำท่านผู้ชมว่าเราดูรายการนะครับอันดับแรกก็คือว่า เข้าใจในประเด็นก่อนอันดับที่2ก็คืออย่าเพิ่งเชื่ออันที่3ก็คือว่าหลังจากนั้นเราลองทดลองดูก่อนนะครับหลักกาลามสูตรคือว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามมันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะชื่นชมอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ให้ ลงไปปฏิบัติคือลงไปทานก่อน
อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยมันคุ้มค่าที่บอกว่าสารสกัดเข้มข้น จากผักแต่ละชนิดมานะมันช่วยกระตุ้นมันช่วยให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแทนที่เราจะไปนั่งเคี้ยวผักวันละ3 กิโล
ครับ
เราก็กิน3ช้อนเช้า3ช้อนตอนเย็นนะครับก็ทดแทนได้วันหนึ่งผัก6 กิโลแล้ว
อืม
คำว่านวัตกรรมในการผลิตเนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่ทำให้อาหารที่เข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลย เห็นไหมครับว่าเวลานักบินอวกาศเนี่ยเขาไปอยู่บนอวกาศ เขาไม่ได้ไปผัดกะเพราทอดไข่ดาวกินนะเขาทำแคปซูลไปกินใช่ไหม
ครับ
อยู่ได้5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยอันนี้ก็ความหมายก็คือว่านวัตกรรมทางสุขภาพเนี่ยเขาสามารถผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาตอบโจทย์โดยที่ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนกินปั๊บเนี่ยต้องผ่านกระเพาะ
อืม
ต้องดูดซึมติดไขมันไลโปโซมต่างๆเนี่ยมันจะถูกเก็บเอาไว้แต่เดี๋ยวนี้คุณอมปั๊บเนี่ยนะครับมันสามารถดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เลย ผมจะบอกแถมอีกอย่างนะ คนที่ปวดฟันเหงือกมีปัญหา ติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยให้อมตอนเช้า เวลาเราปวดฟันแล้วเราไปหาหมอฟันใช่ไหมครับ หมอก็บอกว่าเหงือกมีปัญหาพอเหงือกเป็นมีปัญหาเนี่ยเขาถอนอะไรครับ
ถอนฟันสิครับ
ทำไมไม่ถอนเหงือก
เออนั่นน่ะสิ
<laughs> ก็ถอนฟันถูกไหมคลอโรฟิลล์เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการสมานแผล
อืม
การอักเสบช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อ
อืม
อาจารย์เองเคยไปหาหมอฟันนะครับแล้วก็บอกว่าเขาถามอาจารย์ว่าไปทำอะไรมาทำไมรากฟันเนี่ยมันดีจังเลยเหงือกดีจังเลยก็เล่าให้ฟังว่าอมคลอโรฟิลล์
อืม อืม
ปกติหมอจะให้อมน้ำเกลือหมอบอกว่าให้เอาน้ำเกลือมาชงนะอมนะเวลาปวดฟันแต่อาจารย์อมคลอโรฟิลล์มานานมากแล้วเป็นปีๆ
อืม
ไม่มีอาการปวดฟันเลย
อย่างผมก็เป็นเหมือนกันนะผมมีอาการเนี่ยปวดไมเกรนปลายประสาทอักเสบ
ครับ
นะครับพอได้ทานคลอโรฟิลล์ตัวนี้เข้าไปนะ
ครับ
มันไม่ได้คิดอะไรอยู่ดีๆมันหายไปแล้วมานั่งคิดอ้าว นี่ทำไมมันหายวะเนี่ยพอได้มาฟังเพราะว่าสารที่อยู่ในตัวคลอโรฟิลล์เองนะครับที่ไปช่วยทำให้เลือดเราพูดง่ายๆคือมัน flow ขึ้นนะ
ดู
ไหลเวียนได้สะดวก
นี้ก็ได้ว่าสารในแต่ละตัวในแต่ละผักแต่ละอย่าง
เนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยโหผักแต่ละอย่างนี้รวมอยู่ในนี้แบบเรียกได้ว่ามีอะไรเป็นภาษาเกาหลีพวกต้านอนุมูลอิสระมีผักขมบำรุงสายตาบรอกโคลีเอยมะเขือเทศนะบำรุงต่อมลูกหมากอะโวคาโดป้องกันมะเร็งนะครับ
ครับ
แล้วก็กะหล่ำปีนี้อันนี้ช่วยล้างพิษนะครับทุกอย่างเอามาสกัดเป็นคลอโรฟิลล์นะแล้วรับรองว่าทำไมดื่มเข้าไปมันจะโรคพวกนี้มันจะไม่หายล่ะแล้ว
ครับ
อะไรที่ดื่มมันก็ซึมเข้าสู่เซลล์ง่ายอยู่แล้วนะครับพี่ก็ดูตัวอย่างได้อย่างผมนะฮะหรือว่าตัวพี่แก้วคัคนางเองนะครับ
ที่เอ็มเป็นคนที่ตอนท้องแล้วผ่าท้องคลอดเนาะ
อืม
มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของช่วงมีรอบเดือน
อืม
ตอนแรกก็เป็นคนที่สมบูรณ์อะแต่มีรอบเดือนก็คือมาเยอะพอเราผ่าคลอดไปปุ๊บรอบเดือนอะแห้งมาก
เออ อืม
เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเหมือนกับผู้หญิงที่เอ้ยมันจะต้องระบายออกบ้างใช่ไหมคะเดือนต่อมาเนี่ยแบบมาเยอะมากแล้วก็สด
ครับ อืม
เรารู้สึกว่าพออะไรที่มันอยู่ในร่างกายแล้วมันถู
อาขับถ่ายออกไป
กขับออกไปบ้างเนี่ยรู้สึกว่ามันสบายตัวขึ้นเยอะ
ครับ อืม
ณปัจจุบันนะคะยังแบบอายุเยอะก็ยังมีในเรื่องของรอบเดือนที่เยอะอยู่เลยค่ะ
อืม
อันนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะในเรื่องของรอบเดือนนะคะ
ครับ และที่สำคัญผู้หญิงไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรอบเดือนเนี่ยผิวพรรณ
ใช่ค่ะ
ก็จะ
หน้าตา
ใช
ดี
มันเปล่งปลั่งสดใสไม่หงุดหงิดนะครับ
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือข้อดีทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดจากคลอโรฟิลล์นะครับซึ่งวันนี้มาในแบบน้ำและที่สำคัญนำเข้าจากประเทศอเมริกา
ค่ะ
ครับ
มาแบบทั้งขวดเต็มๆแบบนี้เลย
ถูกต้อง story ของเขาก็คือเขาได้รับรางวัลโนเบล
ครับ โอ
นะครับก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นงานวิจัยคิดค้น
้ ครับ
ด้วยบริษัทที่เขามีศูนย์วิจัยเขาเรียกว่า Hill Center เนี่ย
ครับ
มูลค่าของศูนย์วิจัยเนี่ยตั้ง300ล้านเหรียญ
อืม
นะครับแสดงว่าเขาทุ่มเทในเรื่องของ เขาเรียกว่าสมุนไพรมากเลยนะครับ
ครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับใครที่ได้ลองทานกันนะครับและที่สำคัญขวดหนึ่งนี่ทานได้เป็นเดือนนะราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะเอาเป็นว่าก็ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้แล้วกันนะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆที่เราเซตไว้ให้เนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับคุณพรเทพมีคล้ายแล้วก็คุณแก้วคัคนางเนียมสาขาครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และกับพบกับรายการของเราได้ใหม่นะครับ Healthy World มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ